สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพร วทานิกาดีไซเนอร์สาวทายาทผู้สืบทอดราชสกุลที่เก่าแก่ของไทย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮโซและดีไซเนอร์สาวมากความสามารถที่ใครหลายคนรู้จักและชื่นชอบนั่นคือแพร วทานิกาหรือวทานิกาปัทมสิงห์ณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2527 เป็นบุตรสาวคนโตของนายนภดนัยและนางพินทิพาปัทมสิงห์ณอยุธยามีน้องสาวสองคนคือพลอยพิชชาและเพชรนายชนกปัทมสิงห์ณอยุธยาโดยทุกวันนี้แพร วทานิกาเป็นที่รู้จักและโด่งดังในฐานะนักออกแบบเสื้อผ้าและนักกิจการชาวไทยซึ่งเธอเป็นเจ้าของวทานิกานอกจากนี้ยังเป็นที่รู้จักจากรายการ Reality This Is Me วทานิกาที่ออกอากาศทาง YouTube และปัจจุบันกำลังมีซีซั่น 2 เรียกได้ว่ายังคงคอนเซปต์ความเวอร์วังอลังการเช่นเคยทั้งนี้นอกจากเธอจะเป็นดีไซเนอร์สาวคนเก่งแล้วนั้นต้องบอกเลยว่าเธอนั้นต้นตระกูลดีมากๆอีกด้วยโดยราชสกุลปัทมสิงห์เป็นราชสกุลพระเจ้าวรวงศ์เธอชั้นหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระราชทานให้ผู้สืบราชสกุลในพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าชายบัวพระองค์เจ้าชายบัวนั้นเป็นโอรสในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถวังหน้าเป็นพระราชอนุชาหรือน้องชายร่วมพระราชนกชนนีหรือพ่อแม่กับรัชกาลที่ 1 เจ้าจอมมารดาชื่อเจ้าจอมมารดาศรีพระองค์เจ้าชายบัวสิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่ 3 โดยคำว่าปัทมสิงห์มาจากปัทมะแปลว่าดอกบัวซึ่งก็คือพระนามของพระเจ้าชายบัวคำว่าสิงห์มาจากคำว่าสุรสิงหนาถนางของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนั่นเองเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาตั้งแต่ต้นตระกูลกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ